ถ้าเพื่อนๆพูดมากจนเพื่อนในกลุ่มเบื่อค่ะควรจะทำอย่างไรคะให้เขาไม่เสียน้ำใจค่ะ
เวลาที่เราจะบอกสิ่งที่ไม่ดีของเพื่อนๆหรือหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือการติกันนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะชมเขาก่อนนะครับ ว่าเสียงเธอเพราะนะ
ค่ะ
นะครับ เธอหน้าตาสวยนะอ่า
เสียงเพราะจังเลย เมื่อไหร่จะเงียบสักที
อ่าลายมือเธอสวยนะอ่าแต่ว่าถ้าฉันอยากอยู่เงียบๆตอนนี้อะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นหมายถึงว่า
หลีกเลี่ยงการพูดรุนแรง
ครับผมใช้คำที่เบาๆ แล้วก็อาจจะใช้วิธีบอกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ว่าขอสมาธิตอนนี้ได้ไหม
หรือว่าชวนไปทำอย่างอื่นก็ได้
นะครับ ใช่ครับ เราอาจจะใช้วิธีแบบว่าขออนุญาตนะ แล้วฉันขอสมาธิตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยครับเพื่อนที่เขาเพื่อนที่เขารู้ตัวเขาจะรู้สึกว่าเงียบได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขา ยังไม่ทราบอีกใช่ไหมครับ เราอาจจะใช้วิธี ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาอะไรเงี้ย เราก็ย้ายที่อ่านหนังสือหรืออะไรไปงั้นก็ได้
ค่ะ